การเติบโตทางจิตวิญญาณที่ต้องผ่านประสบการณ์อันยากลำบากและมีความท้าทาย ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาวะอารมณ์และจิตใจ จนทำให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวดทรมาน จากการได้พบกับคู่ทวินเฟลม ถือเป็นกระบวนการทางจิตวิญญาณส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และจะเกิดขึ้นกับผู้คนเพียงส่วนน้อยเท่านั้น เพราะคู่ทวินเฟลมที่จะได้ลงมาเกิดร่วมภพชาติเดียวกัน ถือว่าเป็นไปได้ยากและมีจำนวนน้อยมาก และสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นได้ยากและมีจำนวนน้อยมาก ก็มักจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีความพิเศษเสมอ การได้มาพบเจอกันของคู่ทวินเฟลมก็เช่นเดียวกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของการได้พบเจอกับความรักที่โรแมนติก น่าหลงใหล หรือมีความสุขไปวันๆ หรือรู้สึกดีต่อกัน และเพื่อการเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างให้แก่กันเพียงเท่านั้น แต่มันมีเหตุผลบางประการ ที่มีนัยสำคัญ มีความหมาย และมีคุณค่าอย่างลึกซึ้ง ทั้งคุณค่าที่มีต่อตัวเอง และคุณค่าที่มีต่อผู้อื่นโดยรอบ และต่อไปนี้ก็คือเหตุผล 5 ประการ ที่ทำให้คู่ทวินเฟลมต้องลงมาเกิดในภพชาติเดียวกัน ข้อ 1 เพื่อการเติบโตและพัฒนาการทางจิตวิญญาณ ทวินเฟลมเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่ถูกออกแบบมา เพื่อให้เกิดการเติบโตและพัฒนาทางจิตวิญญาณ ด้วยการที่แต่ละฝ่ายต่างจะทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนให้แก่กันและกัน ซึ่งจะทำให้แต่ละฝ่ายได้เห็นถึงข้อบกพร่องของตัวเอง จนเกิดการเรียนรู้และมีการปรับปรุงแก้ไข จนพัฒนาไปสู่ศักยภาพสูงสุดของตัวเองได้ โดยทั้งสองฝ่ายต่างต้องเติบโตได้ด้วยตัวเองเท่านั้น ทั้งคู่ต่างจะทำหน้าที่เป็นผู้ที่คอยผลักดันกันและกันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนา แต่จะไม่สามารถเข้ามาช่วยเหลือหรือเติมเต็มกันและกันได้ เพราะความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการพึ่งพาอาศัยหรือการช่วยเหลือเกื้อกูล ดังนั้นแต่ละฝ่ายจึงต้องหันกลับมาโฟกัสและพัฒนาที่ตัวเอง จนสามารถเปลี่ยนแปลงและเติมเต็มความรักให้กับตัวเองได้ โดยเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงที่ภายในไปสู่ภายนอก ซึ่งคำว่าการเปลี่ยนแปลงจากภายในก็คือ การปรับเปลี่ยนความคิด ความเชื่อ มุมมองและทัศนคติ รวมถึงการกระทำและคำพูดในแบบเดิมๆ ที่ไม่ส่งผลดีต่อตนเองและผู้อื่น โดยเปลี่ยนไปเป็นความคิด การกระทำคำพูดในรูปแบบใหม่ ที่จะส่งผลดีต่อชีวิตมากขึ้น ด้วยการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติจนเป็นนิสัย ก็จะส่งผลให้จิตใจมีแต่ความสงบสุข ซึ่งการมีความสุขได้จากภายใน จะช่วยส่งเสริมให้การใช้ชีวิตกับโลกภายนอกมีความง่าย และช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น ต่อไปข้อ 2 เพื่อภารกิจทางจิตวิญญาณ คู่ทวินเฟลมไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นแค่ความรักแบบส่วนตัว แต่ทั้งคู่จะมีภารกิจบางอย่างที่มีความสำคัญต่อมนุษยชาติ เช่นการเผยแพร่และเป็นตัวอย่างที่ดีของความรักแบบไม่มีเงื่อนไข การสร้างความสุขหรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน หรืออาจเป็นภารกิจที่ช่วยในการเปลี่ยนแปลงสังคมให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ข้อ 3 เพื่อช่วยกันปลดปล่อยกรรม และเรียนรู้บทเรียนสำคัญบางอย่างในชีวิต ผู้ที่เกิดมาเป็นทวินเฟลมมักจะได้เผชิญกับประสบการณ์ในชีวิตที่มีความท้าทาย และในความสัมพันธ์มักมีความรุนแรง เพราะต้องช่วยกันเผชิญและปลดปล่อยพลังงานด้านลบ หรือเป็นกรรมเก่าที่ยังติดค้างมาจากในอดีตชาติหลายภพชาติ ต่อไปข้อ 4 เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการตื่นรู้ การได้พบเจอกับคู่ทวินเฟลมมักเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการตื่นรู้ และได้เข้าสู่กระบวนการพัฒนาทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง ซึ่งจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะได้เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้และเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะในช่วงที่ต้องแยกจากกัน จะเป็นช่วงที่เกิดการเรียนรู้และเข้าใจ จนสามารถตระหนักรู้ในตนเองได้ในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น และมีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นเช่นกัน และเหตุผลข้อ 5 เหตุผลข้อสุดท้ายที่ทำให้คู่ทวินเฟลมต้องได้ลงมาเกิดในภพชาติเดียวกันก็คือ เพื่อช่วยโลกในช่วงเวลาที่สำคัญ โดยเชื่อกันว่าทวินเฟลมจะถูกส่งลงมาเกิดและได้พบเจอกันในยุคที่โลกต้องการพลังงานการเปลี่ยนแปลงในระดับสูง เช่น ยุคที่ผู้คนบนโลกต้องการความรักความเมตตา หรือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเพิ่มมากขึ้น คู่ทวินเฟลมที่ได้ผ่านประสบการณ์ที่มีความยากลำบากมาได้ โดยเฉพาะความยากลำบากในด้านสภาวะอารมณ์และจิตใจ จะเป็นผู้ที่สามารถไกด์ไลน์นำทาง หรือเป็นแสงสว่างแห่งความรักให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี บทสรุปของบทความในคลิปนี้ การที่ทวินเฟลมได้ลงมาเกิดในภพชาติเดียวกัน เพราะมีพันธสัญญาทางจิตวิญญาณร่วมกันในระดับที่ลึกซึ้ง ซึ่งหมายถึงการมีภารกิจร่วมกัน และต้องช่วยผลักดันกันและกันเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ ทั้งในระดับบุคคลและเพื่อส่วนรวม ความสัมพันธ์นี้จึงมักเต็มไปด้วยความยากลำบาก มีอุปสรรคและมีความท้าทาย ทั้งนี้เพราะมีเป้าหมายเพื่อการเปลี่ยนแปลง และวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ มากกว่าการลงมาเกิดเพื่อมีความรักเช่นเดียวกับความรักในรูปแบบอื่นๆโดยทั่วไป ดังนั้นเมื่อได้มาพบเจอกันและความสัมพันธ์ไม่เป็นไปอย่างราบรื่น หรือต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดทรมาน สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็เพื่อเป็นบทเรียนที่เข้ามาสอนอะไรบางอย่าง และเพื่อการเติบโตส่วนบุคคลอย่างแท้จริง ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้แต่ละฝ่ายได้หันกลับมาโฟกัสและพัฒนาที่ตัวเองอย่างจริงจัง จนสามารถเปลี่ยนแปลงและเติมเต็มความรักให้กับตัวเองได้ โดยเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงที่ภายในไปสู่ภายนอก การเติมเต็มความรักให้กับตัวเองได้จากภายใน จนสามารถรักคู่ของตัวเองได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปได้อย่างถูกทิศทาง และเป็นไปได้อย่างราบรื่น และนำไปสู่เส้นทางของการทำภารกิจคู่ในเวลาต่อไป ซึ่งการทำภารกิจคู่ถือเป็นหัวใจหลักสำคัญของการที่ทั้งคู่ได้ลงมาเกิดในภพชาติเดียวกัน ดังที่เราได้กล่าวไว้ในตอนต้น แต่ก่อนที่จะถึงขั้นตอนของการทำภารกิจคู่ร่วมกัน ก็ขอให้ทวินเฟลมทุกๆท่านได้ตั้งใจทำภารกิจเดี่ยวของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับท่านที่ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าภารกิจเดี่ยวของตัวเองนั้นคืออะไร ก็ขอให้ทำงานกับภายในอย่างจริงจัง และคำตอบทุกอย่างจะค่อยๆปรากฏค่ะ